ครับสวัสดีพี่น้องนะครับผมกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับอยู่วัด เจดีย์ชัยมงคลนะครับ นะครับเจดีย์ชัยมงคลนะครับ อันนี้ก็เป็นกาป้ายนะครับขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนรวมบริจาคสมทบทุนสร้าง และบูรณะปฏิสังขรณ์พระมหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับบัตรเจดีย์ชัยมงคลนะครับ เอาบ้านท่าสอาดตำบลผาน้ำย้อยอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยการนะ โอนเข้าบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นประตูนะครับประตูวัด นะครับ อันนี้ก็เป็นประตูวัดเจดีย์ชัยมงคลนะครับเอาที่เราจะขึ้นไปนมัสการพระมหาเจดีย์นะครับ กระจังที่เห็นนะครับเดี๋ยวลมเลยได้เบิ่งกันด้านในนะครับมาเบิ่งกันนะครับ เอามาเบิ่งพี่น้องก็มาเที่ยวก็บ่หลายปานใดก็มีรถทางบัตรบริการนะครับ ก็จะมีรถทางบัตรมาบริการกันนะครับ ผู้ใดมาก็สิมีรถนะครับทางวัด นะครับเอาเบิ่งบรรยากาศนะครับด้านในนะครับ อันนี้ก็สิเป็นด่านทางขึ้นนะครับทางขึ้นนะครับแต่ทางวัดก็สิมีรถบริการนะครับ รถบริการขึ้นไปนะครับเพราะว่า ก็สิมีรถมาคอยบริการนะครับ วัดเจดีย์ชัยมงคลนะครับบริการรับส่งนะครับขึ้นลงนะครับวัดเจดีย์ชัยมงคลนะครับกับฟรีนะครับ นะครับฟรีนะครับเอามาเบิ่งบรรยากาศน้ำเลยก็สิย่างไปนะครับ ก็จะมีคุณพ่อเพิ่นนะครับเพิ่นมาคอยรับ ขับรถนะครับ คันของส่อง YouTube ก็ตามนี้นะครับก็จะมีทางลงไปนั่น เดี๋ยวนุ่มเลยในเบื้องด้านบนกันนะครับว่า ความงามของ ทางเดินวัดเจดีย์ชัยมงคลเป็นแบบใดนะครับพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ก็ ระเบียงยางนะครับเป็นคอนกรีตนะครับ เอามาเบิ่งโซเฟอร์นะครับโซเฟอร์รถบริการจังเห็นนะครับคุณพ่อเพิ่นอันนี้ส่อง YouTube หนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ทางเลยมาเยี่ยมมายามทางน้องพอกนะครับ เพิ่นก็มาขับรถบริการนะครับคันใหญ่ๆส่ง นักแสวงบุญ ส่งนักท่องเที่ยวขึ้นไปกราบนมัสการองค์พระมหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับ เป็นเจดีย์ที่ มีชื่อเสียงในจังหวัดร้อยเอ็ดทางเฮานะพี่น้องเนาะนะครับเอาคุณพ่อนะครับคุณพ่อเป็นโซเฟอร์
ครับผม
มันเป็นโซเฟอร์นะขอสัมผัสจังหน่อยเนาะนะครับเนาะ เอาผู้ใดกันมาเบิ่งเด้อนะครับเอานะครับต้องการขึ้นนะครับนี่โซเฟอร์ขับรถขึ้นนะครับ
ขึ้นรถเลยนะครับผม
เอาขึ้นรถได้นะครับ
ครับ
เอา นะครับเอาไปเอาแล้วขอบคุณมากๆเอานะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ใหม่ครับสวัสดีครับอันนี้คุณพ่อเป็นสิมี พี่น้องเพิ่นมานมัสการองค์พระธาตุ นะครับเจดีย์ชัยมงคลนะครับเพิ่นก็สิขึ้นไปส่งนะครับนั่นรถ ผู้ใดมาบริการฟรีนะพี่น้องเด้อนะครับแล้วแต่จิตศรัทธาบริจาคสร้าง บูรณะวัดนำกันนะครับ เอานี่ครับเดี๋ยวหนุ่มเล็ดยางให้เบิ่งกันนะครับว่า สภาพเป็นแบบจังซี่แล้วนะครับ มันก็หลายสิบปีนะครับตั้งแต่หนุ่มเล็ดเป็นเด็ก เล็กน้อยนะครับตอนนี้ก็หกสิบนะครับ ตะกี้ก็สิเป็น วัดผาน้ำย้อยนะครับอยู่ด้านล่าง นะครับเป็นศาลาพันห้องนะครับของหลวงปู่ศรีมหาวิโรเพิ่นมาสร้าง นะครับ หลวงปู่ศรีมหาวิโรก็เป็นเกจิอาจารย์ดังนะครับแห่งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อาจารย์ดังนะครับยันนี้เพิ่นก็ได้มรณภาพไปแล้วนะครับ เอานี้มาเบิ่งบรรยากาศด้านล่างอันนี้อยู่หลังเขานะครับ เอาด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็สิเป็นวัดผาน้ำย้อยนะครับ ศาลาพันห้องนะครับ ทางพุ่นก็สิเป็นพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ ทางพุ่นก็สิเป็นหมู่บ้านโคกสว่าง ทางพุ่นก็สิหมู่บ้าน นุ่มเลยก็บ่ สันทัดปานใดนะครับว่าหมู่บ้านหยังแน่นะครับทางลุ่มนะครับ อันบรรยากาศ รอบๆนะครับ เอาบรรยากาศนั่นก็เป็นโรงเรียนมัธยมนะครับ เอามาเบิ่งน้ำกันนะครับเดี๋ยวนุ่มเล็ดยางไปตามนี่แหละครับ อันนี้แหละครับสภาพนะครับ ทางเดินนะครับทางเดินชมวิวนะครับก็สิมี ลมเป็นจุดๆนะครับเอา ย่างไปนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ร่อนกระพักนะครับย่าง อันนี้ก็สิย่างขึ้นฮอดเจดีย์นะครับ ตอนนุ่มเล็ดก็คงจะบ่ฮอดดอกเมื่อยก่อน นะครับขึ้นมาห่มแต่ ห่มมาแตรมาแตรนะครับ เอาผู้ใดต้องการมาเที่ยวนะครับสิมีรถบริการครับว่าย่างคือนุ่มละเอียดเนี่ยก็สิมีรถบริการ นะครับ สภาพก็จังที่เห็นแหละครับ เพิ่นก็กำลังหาเงินบริจาคมาบูรณะกันนะครับ นะครับ นะครับทางพุ่นก็สิเป็นภูคำบก นะครับทางพุ่นกับภูคำบกนะครับผู้ จังหวัดเลยก็เขาก็มีภูเขาอยู่เด้อนะครับพี่น้อง <laughs> เฮ้ยเก็ตนะครับ เอามาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะทาง เอาที่ย่างฮอดใส่เนาะคือฮอนเถอะเนาะ นี่ครับ ก็คงจะย่างไปตามนี่แหละพี่น้องทางนี้ก็สิขึ้นไปฮอดเจดีย์นะครับ ส่วนมากคนก็สินั่งรถนะครับ นะครับส่วนมากคนก็สินั่งรถไป ส่วนนุ่มเลยก็สิย่างไปจักหน่อยนะครับก็คงจะ ขอยุตินะครับเพราะว่าบ่ไหวนะครับก็สิ ไปเบิ่งคลิปต่อไปก็น่าจะอยู่เจดีย์นะครับคันนุ่มเลยได้ขึ้นไปนะครับ ย่างไปมันก็คงสิบ่ไหวแล้วพี่น้องเนาะนะครับ ไวสลา <laughs> ปานนั้นคือว่านุ่มร้อยเอ็ดนะครับเอาไว้สลาบอนไว้ นุ่มร้อยเอ็ดสละละนะครับพี่น้องเนาะนะครับ นี่เราทางย่างไปนะครับกสิไกลนะครับ สมัยก่อน นะครับ ฝากไปหาพี่น้องนะครับสมัยก่อนนี่คนยางนะครับหนุ่มเล็ดขึ้นมานี่คนหลาย แต่ทุกวันนี้ก็ธรรมดานะครับ คนมาเห็นแล้วก็บ่อยากมา คนมาแล้วก็อยากมาอีกก็มีนะครับแล้วแต่ ความเหมาะสมแล้วแต่โอกาสกันนะพี่น้องเนาะนะครับ อ่านี่ละบรรยากาศกันนะครับสองฝั่งก็สิเป็นต้นไม้นะต้นไผ่แน่ ต้นไม้นานาชนิดนะครับ <coughs> ก็สิมีต้นไม้แน่ต้น นานาชนิดละพี่น้องนะครับ ด้านล่างก็สิเป็น เป็น ก้อนหินลงไปนะครับเป็นหิน นะครับเป็นหินนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับเดี๋ยวหนุ่มเล็ดก็คงจะบ่ยางขึ้นไปไก่นะครับคงกับเมื่อยนะครับก็คงจะไปขึ้นรถละ ขึ้นขึ้นไปนะครับนี่ก็คงจะเอาไว้โอกาสหน้านะพี่น้องเนาะ พบกับหนุ่มร้อยเอ็ดว่า ได้มาเที่ยว วัด มหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับหรือมหาเจดีย์ชัยมงคล เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดที่สวยงามที่สุดอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็อย่าลืมนะพี่น้องครับมาเที่ยว ก็อย่าลืมนะพี่น้องนะครับถ้ามาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดก็อย่าลืมแบบแบบแบบมานมัสการพระมหาเจดีย์นะชัยมงคลนำนะครับ มาเอาบรรยากาศนี่แหละครับเป็นคล้ายๆเมืองโบราณเมืองเก่า นะครับตามที่หนุ่มเลดให้เบิ่งกันนี่แหละนะพี่น้องเนาะนะครับเอาสำหรับที่นี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หนุ่มเลดเด้อนะครับกดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกับหนุ่มร้อยเอ็ดเนี่ยพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ